สวัสดีครับนะฮะก็มาอยู่กับทีเด็ดอาร์เธอร์ VIP กันอีกแล้วนะครับในช่อง YouTube แบบนี้ของเราทุกวันนะครับก็เหมือนเดิมครับเมื่อวานนะครับเราให้ไป3ตัว3ทีมนะครับเราพลาดแค่ซาแธมป์ตันคู่เดียวนะครับเมื่อวานมีรัฟกรุ๊ปนะครับ1คู่นะครับแล้วก็จะเป็นซาแธมป์ตัน1คู่นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็นคู่ไหนละแป๊บนึงนะฮะ บาก้านะครับ3-0นะครับก็กินเต็มไปนะครับแล้วก็เป็นบอลเต็งด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าบอลเต็งเรานะครับเน้นได้เสมอนะครับสเต็ปอาจจะต้องมีดวงมาช่วยด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องว่ากันไปตามหน้างานนะครับวันนี้3คู่มีอะไรบ้างนะครับก่อนรับชมรับฟังกันคลิปนี้นะครับรบกวนนิดนึงครับกดติดตามนะครับกดถูกใจนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการวิเคราะห์แบบนี้นะครับและทุกคลิปด้วยนะครับอ่ะคู่แรกเราจะไปวิเคราะห์นะครับเป็นคู่นะครับ ซันบวกนะครับกับอินเตอร์มิลานนะครับในราคาครึ่งครบลูกนะครับเป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะครับทั้ง2ทีมนะครับก็วนกลับมาเจอกันเคยเจอกันแล้วนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทั้ง2ทีมนะครับเป็นคลับกระชับมิตรนะครับเตะที่เรดบูลอารีนานะครับก็เป็นบ้านของซันบวกนะครับจะบอกว่าชื่อชั้นนะครับกับประวัติศาสตร์นะครับหรือคุณภาพทีมอินเตอร์มิลานดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่จะบอกว่ารายการกระชับมิตรแบบนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วทั้ง2ทีมนะครับการเตะกระชับมิตรนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงนะครับหรือเขาเรียกว่านะครับจะชนะหรือไม่ชนะเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสออกไล่3หน้านะครับซึ่งอินเตอร์มิลานนะครับยังไม่เก็บในลีกนะครับยังไม่เข้าลีกเลยนะครับก็จะเป็นการเตรียมทีมนะครับลองทีมลองเทคนิค rotation นะครับเตรียมความพร้อมนะครับในฤดูกาลใหม่นะครับแต่เรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับเตะในลีกเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าสู่ลีกเรียบร้อยแล้วมีความพร้อมกว่านะครับแล้วก็แน่นอนครับมีความลงตัวกว่าแน่นอนนะครับเพราะผลงาน2นัดที่ผ่านมาเขายอดเยี่ยม นะครับราคาครึ่งควบลูกนะครับสูงต่ำ3ลูกนะครับขยับขึ้นมาเป็น3ลูกควบเล็กน้อยนะครับสูงต่ำขยับขึ้นมามี2กรณีครับคือ1ทั้ง2ทีมยิงได้นะครับแล้วก็1ทีมต่อยิงขาดนะครับมี2กรณีแค่นั้นเลยครับนะแต่ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับที่มันจะออกทั้ง2 3หน้านะครับมีโอกาสที่เจ้าบ้านจะยิงได้ นะครับไปดูก่อนนะครับทั้ง2ทีมครับผลงานการแข่งขันนะฮะ นี่ครับทั้ง2ทีมนะครับทุกคนดูนี่ฮะเลสบูซันบวกนะครับเก็บในลีกมาแล้ว2เกมนะครับ 3-0 2-0 นะครับไม่แพ้เลยนะครับผมว่าความลงตัวนะครับหรือความ smooth นะครับการเตรียมทีมเนี่ยซันบุกเตรียมทีมดีกว่านะครับกระชับมิตรมาแล้วลงลีกแล้วนะครับเตะจริงจังแล้วนะครับมีความลงตัวกว่าและพร้อมกว่าแน่นอนนะครับแม้จะเป็นกระชับมิตรผมเชื่อว่าเขาจะส่งตัวจริงลงมานะครับส่วนอินเตอร์มิลานนะครับก็ส่งตัวจริงไหมนะครับยังกระชับมิตรอยู่นะครับยังไม่เข้าสู่ในลีกเลยนะครับก็ยังถือว่าเป็นการเตรียมทีมนะครับเป็นการลองทีมด้วยนะครับอาจจะต้องใช้เวลานะครับในการปรับจูนเล็กน้อยนะครับเพื่อเตรียมเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นะครับวันนี้มีโอกาสจะเป็นลองทีมครั้งสุดท้ายนะครับเพื่อจะเข้าสู่ในลีกนะครับเพราะเกมหน้าวันที่ 20 นะครับ อิตาลีเปิดแล้วนะครับก็เตะกับมอนซ่าเป็นเกมแรกนะครับซึ่งผมมองว่าเกมเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่พวกเขาจะจัดตัวจริงลงมาช่วยสำรองด้วยนะครับเพื่อดูว่าเอ้ยเทคนิคสุดท้ายแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับจะใช้แบบไหนลงตัวยังไงนะครับวันนี้ซันบวกก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดี นะครับโอเคแหละฟอร์มโดยรวมนะครับอาจจะเอามาเทียบอะไรไม่ได้นะครับเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีแค่กระชับมิตรไง นะครับแต่ผมบอกว่าซันบวกเนี่ยมีความพร้อมกว่านะครับเตรียมทีมมาก่อนด้วยนะครับความลงตัวมีมากกว่านะครับคู่นี้ไม่ต้องคิดนานขออนุญาตรองไปที่ซันบวกเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับในราคา1ลูกครับ คู่ที่2นะครับคู่ที่2นะครับก็จะเป็นคู่คาราบาวครับนะครับเบอร์ตันอัลเบียนนะครับกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับในราคาครึ่งลูกขยับขึ้นมาเป็น1ลูกนะครับไหลขึ้นมาค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรนะฮะสูงต่ำนะครับ3ลูกขยับขึ้นมาเป็น3ลูกควบแล้วนะครับบางเว็บเปิดมา3ลูกนะฮะส่วนราคาพูนะครับเจ้าบ้านได้5เสมอได้4นะครับหลังบ้านได้5เหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาไป1ลูกเก็บในใจนะครับพูลงลึกนะครับหน้าบอลไหลขึ้นนะครับทุกอย่างเอ็นเอียงและเป็นใจไปทางเลสเตอร์มากๆนะครับแทบทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนทีมบอร์ตันอัลเบียนนะครับอยู่ใน D1 นะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้นะครับเขาลงมาในแชมเปี้ยนชิพแล้วนะครับลงมาเตะนะครับกับเด็กๆน้องๆทีมรองลงมานะครับเพราะฤดูกาลก่อนพวกเขาทำได้ไม่ดีนะครับมีการผ่าทีมแล้วก็ไม่มีการเสริมทัพนะครับนักเตะก็ยังเป็นชุดเดิมๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาดันนะครับลูกหม้อนะครับจากอะคาเดมี่ขึ้นมาช่วยนะครับเป็นสำรองนะครับเพราะว่าพวกเขาอาจจะไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับเพราะเขาลงทุนกับสนามซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับลงทุนกับอนาคตเรียบร้อยแล้วนะครับไม่แปลกใจที่เขาจะดันชุดเล็กขึ้นมาดันสำรองขึ้นมานะเป็นตัวจริงนะครับเลสเตอร์เป็นทีมที่ค้าขายเก่งนะครับพอมีนักเตะ เก่งๆก็ขายออกได้ริชาร์ดมาเลสแองโกโลกองเต้แฮร์รี่แม็กควายนะครับส่วนใหญ่แล้วมาจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับในชุดที่เป็นแชมป์ครั้งแรกของสโมสรนี่ครับก็ขายออกไปเยอะแล้วก็มีกำไรนะครับยิ่งแม็กควายเนี่ยขายมา80ล้านนะครับได้อะคาเดมี่ใหม่นะครับยกชุดเลย80ล้านปอนด์นะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับวางแผนงานระยะยาวไว้นะครับซึ่งปีที่แล้วเลสเตอร์เป็นหนี้นี่ครับอาจจะมีการ หลุดออกมาพอสมควรนะครับสำหรับผลงานเนาะนะครับปัญหาภายในด้วยนะครับปีนี้ผมเชื่อว่าดีขึ้นเพราะกลับมากำไรนะครับและปลดหนี้เรียบร้อยนะครับเชื่อว่าเลสเตอร์จะดีขึ้นในปีนี้ นะครับในแชมเปี้ยนชิพนะครับเลสเตอร์ดูจะเป็นเต็ง1เต็ง2เต็ง3เหมือนกันนะครับในโอกาสเป็นแชมป์แล้วก็ขึ้นไป นะครับวันนี้เป็นบอลคาราบาวครับนะครับซึ่งเลสเตอร์ซิตี้ชอบบอลคาราบาวครับมากๆเลยครับชอบบอลคาราบาวครับมากๆจริงๆนะครับคือทุกปีเขาจะเล่นดีในบอลคาราบาวครับ เล่นดีมากนะครับเล่นดีจนน่าตกใจนะครับแต่อย่างที่บอกไปครับว่า บอลคนละเกรดไหมนะครับเจ้าบ้านบอลD1นะครับคุณต้องขึ้นมาแชมเปี้ยนชิพก่อนนะครับแล้วไปพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนเลสเตอร์นะครับมันอยู่ในนั้นได้นะครับมันอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้นะครับแต่ปีที่แล้วอ่ะนะครับความเข้มข้นมันสูงครับนะฮะการแข่งขันมันเคี่ยวนะครับในพรีเมียร์ลีกมีทั้งฟูลแลมเบรนท์ฟอร์ด นะครับแล้วก็หลายๆทีมนะครับที่ดีขึ้น นะครับมันกลายเป็นว่ามีฟูลแลมเบรนท์ฟอร์ดที่เล่นดีๆทีมแบบเดียวกัน นะครับอะไรอ่ะเวสต์แฮม นะครับลิเวอร์อาร์เซนอลแมนซิตี้แมนยูสเปอร์ นะครับเกือบ10 ทีมแล้วครับนะที่ผลงานดีและยกระดับขึ้นมานะครับทำให้เลสเตอร์เนี่ยจริงๆแบบเนี้ยไม่ตกชั้นหรอกครับไอ้ผลงานแบบเนี้ย นะครับมันไม่ตกชั้นหรอกครับในปีก่อนๆนวดคุณจะเห็นว่าผลงานแบบนี้ไม่ตกชั้นนะครับแต่ปีนี้มันตกชั้นลงมาไงแสดงว่าความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกมันเยอะมากขึ้นนะครับมันต้องเก่งกว่านี้มันต้องดีกว่านี้ นะครับมันถึงจะอยู่รอดได้ นะครับวันนี้เลสเตอร์เป็นเกมคาราบาวครับนะเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะเข้ารอบนะครับและตบ เจ้าบ้านอย่างเปิดตันอันเบียนนะครับแน่นอนครับนักเตะยังเป็นชุดเดิมนะครับวาดี้นะครับอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับแต่วาดี้เนี่ยตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วนะครับอาจจะมีการแผ่วปลายนะครับในเรื่อง speed เนาะนะครับวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ผมเชื่อว่าต่อราคาครึ่งลูกไหลขึ้นแบบนี้ไม่ต้องคิดนานคู่นี้แจกเงินนะครับไปต่อเลสเตอร์ซิตี้นะครับในราคาครึ่งครบลูกเป็นสเต็ป2ครับ นะครับถัดมานะครับไปดูคู่ต่อไปนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเป็นพานาธิไนกอสนะครับกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับแข่งในเวลาตี 1ตรงนะครับคู่นี้มี line up พานาธิไนกอสนะครับเป็นทีมจากกรีซนะครับแล้วก็โอลิมปิกมาร์เซย์จากลีกเอิงนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับผมจะบอกยังไงดีนะครับคู่นี้นะครับมันเคยเจอกันไหมนะครับถ้าคุณไปดูฟอร์มการแข่งขัน นะครับเดี๋ยวผมจะบอกประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ทั้ง2ทีมเป็นยังไงบ้างนะครับจะบอกว่าทั้ง2ทีมนะครับมีผลงานที่ดีไหมคือแบบนี้ครับ ทางเจ้าบ้านนะครับอย่างพาเทกอสนะครับเขาไม่ค่อยได้เข้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ใน ยูโรป้านะครับส่วนมาร์เซย์ก็เข้ามาในรอบแบบนี้บ่อยนะครับรอบเพย์ออฟรอบแบ่งกลุ่มนะครับมาบ่อยๆมากๆนะครับประสบการณ์รายการนี้มากกว่าเจ้าบ้านอย่างพาราเทเลกอสแน่นอนนะครับประสบการณ์แรกของพวกเขานะครับในการมาอยู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟแบบนี้นะครับรอบตัดเชือกแบบนี้ นะครับซึ่งผมมองว่าหลังพิงฝานะพวกเขาต้องทำให้ดีที่สุดนะครับและมาเจออย่างมาร์เซย์ด้วยที่มีประสบการณ์แบบนี้มีโอกาสนะครับที่จะเข้ารอบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับวันนี้เตะที่โรมาเนียสนามกลาง นี่ครับอีวานโยวานโนวิชนะครับโค้ชของพานาธิไนกอสนะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งผ่านด่านดานิโปรมา 2-2 นะครับแล้วก็ไปชนะ ลูกได้เสียรวมกัน นะครับรวมกัน2เกมนะครับก็เข้ารอบมาได้นะครับคือเข้ารอบมาแบบหืดจับครับนะไม่ได้เข้ารอบมาแบบเก่งๆเทพๆขัดๆนะครับเข้ารอบมาแบบหืดจับนะครับมาเจอมาร์เซย์บอลคนละเกรดนะครับบอลคนละเกรดอาจจะห่างกันพอสมควรเลย นะครับวันนี้มีใครลงบ้างนะครับนักเตะนะครับที่คาดว่าจะลงของพานาธิไนกอสนะครับแล้วก็มาร์เซย์นะครับพานาธิไนกอสก็มีตัวเด่นๆอยู่นะครับมาในแผนการเล่น 4-3-3 เป็นเกมรุกแบบจัดเต็มมากนะครับขาดแค่คนเดียวนะครับบัสเกนเฟลนะครับเพียงแค่คนเดียวนะครับที่บาดเจ็บ นะครับแล้วก็ไม่ฟิตนะครับคือเพิ่งฟื้นนั่นแหละนะครับเจ็บมาแล้วก็เพิ่งฟิตเพิ่งเรียกความฟิตกลับมานะครับยังไม่พร้อมลงนะครับคือไม่ฟิตเนาะนะครับในประตูเป็นใครบ้างผู้รักษาประตูเป็นบิโอลี่นะครับส่วนแนวรับนะครับพวนกานะครับแม็กซ์นุนสันนะครับเจสกวายนะครับทางขวาสุดก็จะเป็นคอสซิรัสนะครับส่วนตรงกลางวิลินยานะครับตรงซ้ายตรงกลางเป็นตูดิสิตนะครับทางขวาสุดเป็นเปเรสนะครับส่วนเกมรุกเป็นเบอร์นาร์ด นะครับแล้วก็จะเป็นตรงกลางจะเป็นสปอร่าทางขวาสุดก็จะเป็นปลาซิออสนะครับจากอิตาลีนะครับเชบัสเตียนปลาซิออสนะครับก็เป็นนักเตะยุโรปก่อนหน้านี้นะครับเข้ามานะครับส่วนทางโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับวันนี้มีใครบ้างนะครับ มาเซลิโน่นะครับโค้ชของมาร์เซย์นะครับเข้ามาทำหน้าที่แทน นะครับในฤดูกาลนี้ นะครับโดยผลงานนะครับเกมแรกนะครับอุ่นเครื่องนะครับชนะเลเวอร์คูเซนแพ้เลเวอร์คูเซนไป 2-1 นะครับคือจับพอสมควร คือจับพอสมควรเลยส่วนทีมเยือนอย่างมาร์เซย์เนี่ย 4-2-3-1 เป็นฟุตบอล direct นะครับคือเกมสวนกลับนะครับในประตูเป็นเปาโลเปสนะครับวันนี้มีใครบ้างมาร์เซย์ค่อนข้างพร้อมไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามานะครับทางขวาเป็นโกรสนะครับซีโกสบาเรดี้นะครับแล้วก็โลดี้ทางซ้ายส่วนตรงกลางเป็นแวตูนะครับประกบคู่กับกอมล็อบเบีย นะครับคู่กลางนี้แม่งโคตรเก่งนะครับส่วนเกมลุกเป็น อิสมาลาซานะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นเอนดิยายทางซ้ายสุดก็จะเป็นอูนาอีนะครับก็โชว์ผลงานได้ดีในบอลโลกนะครับส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นเอเมริกโอบาเมยองนะครับคนนี้หน้าเป้าพึ่งพาได้นะอย่างที่บอกครับสำรองก็จะมีอเล็กซิสจะมีหลายคนนะครับที่สามารถลงได้นะครับมาลุลอฟสกี้ก็ติดโทษแบนนะครับไม่ได้มานะครับไม่ได้สินะครับมันจะย้ายนะครับมันก็เลยแบบหลุดออกไปนะครับวันนี้มีใครลงบ้างอย่างที่บอกไปว่ามีประมาณนี้ นะครับมีประมาณนี้นี่ครับและอย่างที่บอกครับว่าคนละเกรดไหมผมว่ามาร์เซย์เนี่ยนะครับดูดีกว่านะครับพอสมควรนะครับแล้วก็มีโอกาสชนะได้นะครับไปดูฟอร์มการเล่นครับ คู่นี้วิเคราะห์นานหน่อยนะครับฟอร์มการเล่นนะครับคู่นี้จะบอกว่าเป็นบอลงานครับ คู่นี้ขอจะบอกเลยครับว่าเป็นบอลงานแบบไหนบอลงานเดี๋ยวเรามาดูกันดูฟอร์มการเล่นก่อนนะครับกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาพานาธิไนกอสผ่านเข้ารอบมาแบบหืดจับ มากๆนะครับเจ้า 2-2 ชนะ 3-1 นะครับแล้วก็ทางมาร์เซย์นะครับผลงานกระชับมิตรนะครับก็4ทีมหลังสุดนะครับ4เกมหลังสุดนะครับชนะไป2เกม แพ้ไป2เกมนะครับก็ยังไม่ลงตัวเลยครับกับโค้ชคนใหม่นะครับยังต้องปรับจูนกันอีกพอสมควรนะครับถ้าไปดูเกมรวมๆแล้วนะครับคุณจะเห็นเลยครับว่าโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับ10เกมหลังสุดรวมในลีกก่อนหน้านี้ด้วย ฤดูกาลที่แล้วนะครับพวกเขาไม่กินราคาเลย นะครับแม้ผลงานจะดีจริงๆครับเกมนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับก็คือกินราคาเกมเดียวเกมนี้ กินราคาเกมเดียวถ้ากับว่า10นัดหลังสุดพวกเขากินราคาเกมเดียวไม่กินราคา9เกมนะครับไอลักษณะแบบเนี้ย เขียวๆแบบเนี้ย เสียเงินเขียวๆแบบเนี้ยมีโอกาสจะกินราคาสูงมากนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเวลาชนะติดกัน10นัดหรือแพ้ติดกัน10นัดแล้วไม่กินราคาเลย10นัด9นัด นัดที่10นี่ครับมันจะเป็นบอลงานนะครับเพราะอะไรเพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับราคาแบบเนี้ยนะครับกับผลงานแบบเนี้ยนะครับเขาเรียกว่า over confidence ครับมันทำให้คนเนี่ยมีความมั่นใจ นะครับว่าจะเป็นแบบนี้ว่าจะแพ้อีกว่าจะเสมออีก นะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับมั่นใจมากเกินไปก็ไม่ดี นะครับ overconfidence มากเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะมันจะตุ๊บใส่เรานะนะครับวันนี้ครับพูดถึงแผนการเล่นที่บอกไปครับ 4-2-3-1 Direct นะครับเกมสวนกลับนะครับถนัดอย่างมากนะครับพานาบุกมาเถอะ นะครับโอลิมปิกมาร์เซย์รอสวนกลับนะครับแล้ววันนี้มีโอกาสที่จะสวนตูมเดียวหายนะครับ การทำประตูจากโอลิมปิกบามายองมีโอกาสสูงมากอูนาอีอีกเอ็นดีไออีก3คนนี้แม่งตึงมือมากนะครับมีโอกาสที่เจ้าบ้าน พานาธิไนกอสนะครับแพ้อย่างน้อย1ประตู ถ้าเกมนี้เขาชนะมาร์เซย์นะครับมาร์เซย์ชนะนะครับเกมหน้าเขาสบายเพราะเล่นในบ้าน เก็บ3แต้มก่อนเลยนะครับชนะในเลกแรกเลก2คุณเบามือแล้ว นับเชื่อว่าเกมนี้ครับมาร์เซย์จะจริงจังมากขึ้นเล่นดีผิดหูผิดตา <coughs> นะครับเล่นดีผิดหูผิดตานะครับแล้วมีโอกาสกินราคาสูงมากนะครับวันนี้สุดท้ายแล้วคู่ที่3นะครับขออนุญาตเลือกไปที่มาร์เซย์ต่อในราคาปอปอครับมีครึ่งลูกไหมเดี๋ยวไปดู นะครับมีไหมมาร์เซย์มีครึ่งลูกครับน้ำล้นล้น นะครับน้ำล้นล้นเลยครึ่งลูกมีปอปอได้7อยู่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับมีปอปอได้7อยู่นะครับแล้วก็มีครึ่งลูกได้น้ำล้นนะครับอย่างที่ผมบอกครับปอปอผมไม่เล่นไม่เอาเสียครึ่งนะครับคู่นี้มองถึงชนะ นะครับมองถึงมาร์เซชนะนะครับครึ่งลูกน้ำล้นจัดได้เลยคู่นี้มาร์เซมีงาน นะครับคือพานามีงานแน่ๆนะครับวันนี้ต่อไปที่มาร์เซในราคาครึ่งลูกบอลงานมีโอกาสสูงมากครับต่อมาร์เซเป็นคู่สุดท้ายครับ โอเคนะครับอาจจะวิเคราะห์ช้าหน่อยยืดเยื้อหน่อยนะครับเพราะว่ามี line up นะครับถ้าคุณมาช่องผมแล้วนะครับผมจะวิเคราะห์ละเอียดแบบนี้แหละ มี line up มีฟอร์มการเล่นมีเทคนิคมีโค้ชมีใครลงใครเจ็บนะครับเราจัดให้แบบสาสมใจนะครับ3คู่มีอะไรบ้างนะครับก่อนรับชมสรุปกันนะครับฝากด้วยครับ นะฮะกดติดตามนะครับกดถูกใจและกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับช่องแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเขาไม่วิเคราะห์ละเอียดหรอกบางคนดูแค่ผ่านๆนะครับแค่ผ่านๆเด็กก็ดูได้ คุณมองคุณอ่านตามก็ได้แล้วครับ ถูกไหมฮะนี่ครับคุณมาแบบผมคุณรู้ลึกและรู้จริงกับคนดูบอลแบบผม นะครับ3คู่มีอะไรบ้างมาสรุปพร้อมกันหน่อยสเต็ป3บวก5ดาวนะครับคู่แรก นะครับคู่แรกนะครับไปที่ซันบวกครับ รองในราคา1ลูกนะครับมีนะฮะราคา1ลูกได้7นะครับ แล้วก็ไปที่เลสเตอร์ ไม่หลับไม่จำนะบางคนบอกเอ้ยไอ้เหี้ยมึงอาเธอร์ไม่หลับไม่จำนะครับเมื่อวานมึงล่อเซากูแล้วตายตัวเดียวนะครับวันนี้ไปเลสเตอร์อีกแล้วนะครับบอล แชมเปี้ยนชิพนะครับมาเจอกับแม่งก็สู้บอล เกรดบอลไม่ได้อะนะครับ ถ้าคุณไม่เอาถ้วยนี้คุณจะเอาถ้วยไหนล่ะ มี2ถ้วยที่คุณต้องไปอ่ะ แต่ผมว่าบอลพรีเมียร์ลีกที่ตกชั้นลงมานะครับรายการคาราบาวคัพนะครับอาจจะ อัพเข้ารอบลึกๆได้นะครับเพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องไปเจอพวกพรีเมียร์ลีกอยู่ดี เนาะนะครับผมเลยคิดว่าเขาจะเน้นเกมลีกมากขึ้นแต่เกมแรกๆแบบเนี้ยนะครับบอลต่อชอบมาเลสเตอร์ซิตี้ซันบวกแล้วก็ มาร์เซ ต่อในราคาครึ่งลูกไม่เอานะครับราคาปอไม่เอานะฮะ นะครับแอด R เข้ากลุ่ม VIP นะครับเข้ากลุ่ม VIP เงื่อนไขเดียวนะครับเล่นเว็บเดียวกันนะครับอยู่ยาวๆไปเลยตลอดชีพวันนี้บอลเต็ง5ดาวบอลงานเป็นคู่ไหนนะครับบอลงานวันนี้นะครับขออนุญาตไปที่ต่อมาร์เซนะครับทำไมถึงเป็นบอลงานไปย้อนฟังครับ ทำไมถึงเป็นบอลงานไปย้อนฟังนะครับจากประสบการณ์มีโอกาสงานที่มาร์เซสูงมากคือไม่ใช่งานตายนะงานเข้าครับ งานบวกงานกำไรเนาะต่อมาร์เซบอลเต็ง5ดาวในวันนี้เลสเตอร์ แล้วก็รองสันบวกฝากเอาไว้3คู่แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับกับช่อง The ทีเด็ดอาเธอร์ VIP ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด sub ให้ด้วยสวัสดีครับ